หารใจนั้นจะติดตัวเราไปในภพนี้และภพหน้าเพราะว่าการทำบุญนั้นนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ นะครับนะ เออจะติดตัวเราไป ตลอดทั้งภพนี้และภพหน้า นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านเลยนะครับนะ
เล่นเล่นเล่นริษยาครับวันนี้ครับ แต่ไม่มีไลฟ์สด
ใจเหลือเกินนะครับเออเอาลุกได้เลยแม่
พี่โอสวัสดีครับ
อย่าอายโคศกนี่แหละโคศกก็เป็นอย่างนี้ละมั้ง
สวัสดีทุกคนนะครับช่วยกันลุ้นคนละใบสองใบนะครับ
เออเห็นหน้าแม่ก็อยากจะให้แม่ได้ทำบุญแม่เอ้ย นะครับนะช่วยกันออกมาปิดทองกันก่อน ถือว่ามาวัดตลาดใหม่ทั้งทีเราต้องมาให้ถึงหลวงพ่อ ถ้าไม่ได้มากราบมาไหว้หลวงพ่อก็
พี่ดาวทั่วพิมพ์ขึ้นมาใหม่มองไม่เห็น
มาไม่ถึงวัดตลาด
อ่านไม่ทัน
แต่พรุ่งนี้ก็ท่านต้องมาลองเสี่ยงกันดูนะ แต่เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านจะไปบ่นเสียใจว่าเอ๊ะมาถึงวัดตลาดใหม่ทั้งที เราไม่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดมันน่าเสียใจเหลือเกินกลับไปบ้านพ่อแม่ถามญาติถามเอ้ยเอาบุญมาหรือเปล่าไม่ได้ทำเลยอันนี้แหละครับจะเป็นการเสียโอกาสเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านสาธุชนคนใจงามพี่น้องท่านสาธุชนคนใจดีทำบุญเสริมสร้างบารมี
สวัสดีทุกคนนะครับ คิดถึงกีฬาจังเลย
แล้วก็นำไปฝากบอกปู่ย่าตายายว่า
ถ้าดูทุกวัน ถ้ามาดูนุกทุกวันก็จะไม่คิดถึง
ของท่านรอบุญเราอยู่
แสดงว่าไม่ได้ดูทุกวัน
นะครับนะขออนุโมทนาสาธุทุกท่านเลยนะครับนะ
แสดงว่าไม่ค่อยเข้ามาดูนุกทุกวัน
โอ้ยน่าดีใจครับนะ พี่น้องหลั่งไหลไหลทางจากทางกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นบ้านเพื่อนพ่อป่าไม่ว่าจะเป็นบ้านเพื่อนเทียนแผ่นทอง
ท้ายเร็วๆนะง่วงแล้ว ห้าแดงขอบคุณครับ
มาเจอไอ้เจ้ามากันใหม่ๆมากันใหม่ๆได้ยินเสียงเจ้าแก้วเสียงโฆษกติดทองกันเลย
ฮัตตี้ เฮ้ยฮัตซี่สวัสดีครับ
ยัง จะมัวแต่ฟัง นะครับโฆษกเขาพูดว่าแม่ได้บุญแล้วโอ้โห นะ เอออยากได้บุญต้องมาทางนี้ นะครับมาเสริมสร้างบุญเสริมบารมีให้ตัวเราเอง
แล้ววันนี้นะครับ วันนี้เราก็เปิดตัวเป็นๆแล้วจ้า
ตัวเรานั้นเลยครับนะการทำบุญนั้นทำแทนกันไม่ได้
ห้าแดงขอบคุณครับ
แต่ไม่ใช่แฟนนะครับเหมือนกับแฟนนะครับนะทำแทนกันไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น นะครับบุญวัดตลาดใหม่ไม่มีขายครับมีที่เดียวครับที่นี่ ที่วัดตลาดใหม่ ทำบุญหน้าหลวงพ่อ ได้กราบไหว้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจเพราะว่าทำบุญต้องอธิษฐานต้องทานต้องตั้งใจ ทำบุญต้องให้ครบองค์กรจะนั่งจะนอนจะได้มีความสุข
ขอบคุณครับ
จะได้ไม่มีความทุกข์อดทุกข์อดโศกอดโรคอดภัยครับนะเสนียดจัญไรให้ออกไปจากเรา
บีอิง
นะครับกลับไปบ้านจะได้โชคดีมีชัยนอนหลับฝันดีครับนอนหลับได้เงินสิบนอนตื่นได้เงินแสน แกว่งแขนไปมาก็ได้เงินห้าพันมาใส่กระเป๋าโอ้ดีใจจังเออแหละครับนะ
ลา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  ลา
เออน่าชื่นใจ เสีย นะครับนะไม่เสียสตุ้งสตังมีค่าอยู่แล้วถ้าเรามีเหลือมาเรามีพักไปได้ต้น
สวัสดีทุกคนพี่ว่าสวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากระบบตรงนี้ให้ด้วยนะครับ
นะครับไม่ต้องกลัวเสียสตังค์ครับนะ
ใช้ได้อยู่เนี่ย
เพราะทางวัดของเรานั้น
ฝากระบบตรงให้ด้วยนะครับ
หามาให้พี่น้องได้ชมกันฟรีเพื่อเป็นการทดแทนคุณ
วันนี้เร่ลิสยา
ที่พ่อแม่พี่น้องเดินทางมาร่วมบุญกันเอาเชิญเลยจ้าเชิญพากันมาถึงนั่นมา โอ้มากันด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาโอ้ดีใจเหลือเกินเลยอาจารย์ ธูปเทียนแผ่นทองของทางวัดไม่ได้ตั้งสนราคา
ฝนตกปะ
วันนี้วันแรกของงานเพราะว่าดอกไม้นั้นสดจากไร่เลยนะครับใหม่จากสวน
เออ ทองแดงครับ
ไม่ใช่ของเก่ามาเล่าใหม่นะครับนะ เออเพราะฉะนั้นเรามาร่วมใจร่วมบุญกัน
สองแดงขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะครับ
นะครับนะ เออน่าชื่นใจเลยเอามาเลยจะตรงมาเลยเออ
ฝากตรงให้ด้วยนะครับอุ้ยแอมมี่ขอบคุณครับ โอ้ย เลอะแป้งหมดแล้ว
เออนี่แหละครับนะ
แอมมี่ขอบคุณนะครับสองแดง
เพราะว่าอายคนไม่ได้
ขอบคุณห้าแดงจากพี่มาลัยด้วยครับ
ทาอายแม่ค้าไม่ได้กินขนมถ้าอายโคตกจะพอมีสุพรรณแล้วไม่มีเลยแม่
ขอบคุณครับพี่มาลัยสลา
เออทำบุญนั้นจะได้อายครับนะ
เฮ้ยพี่จุ๊บแจงเหรอ
เลี้ยวมาด้านหน้ากองอำนวยการมีโอกาสที่เทียนแผ่นทองกันคนละชุดละชุด นะครับนะถือว่าเราได้ช่วยทางวัดตลาดใหม่
พี่จุ๊บแจงเหรอ
นะครับ
จุ๊บแจงขอบคุณครับ
เพราะปีหน้าฟ้าใหม่ นะครับเอื้อมฟ้า ก็จะได้มีโอกาสเดินทางเที่ยวอาจากแดน
โอทีห้าลองเสียงโอทีห้าได้เลยครับ
นะครับนะ เออเพราะอย่างนี้แหละครับนะ เราจึงได้ มีวันนี้เพราะว่ากว่าจะมีวันนี้ได้นี่โอ้
จังไรเกี่ยวกับใครอ่ะ เกี่ยวกับใคร เกี่ยวกับใคร
ยี่สิบกว่าปีครับแม่ วัดตลาดใหม่กว่าจะมีวันนี้และกว่าจะ ที่พี่น้องเห็นกันอยู่ทุกวัน นะครับยี่สิบกว่าปีที่ผ่าน
กราบสวัสดีนะครับมิตรรักและบุญคุณและที่เคารพ ชาว วัดตลาดใหม่ เขตอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ขอทดสอบเสียงสักครู่นะครับ
สวัสดีทุกคนเลย
จากลิเกเมืองโอ่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ นำทีมโดย พระเอกรุ่งฟ้า พระเอกกฤษฎาบารมี และน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรครับร่วมทำการแสดงในค่ำของคืนวันนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาดวัดตลาดใหม่แห่งนี้ คณะกรรมการทุกท่านครับที่ ให้ความรักความเมตตา และให้ความไว้วางใจกับทีมงานบ้านบารมี ขอฝากเนื้อฝากตัวสักคณะหนึ่งนะครับ มีงานการครั้งเราใดโปรดเรียกใช้ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีครับ
ชมบ้าน
เดี๋ยวช่วงนี้ขอทดสอบเสียงวงปี่พาทย์ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
ขอบคุณหนึ่งแดงครับ
สักครู่เดียวครับ
ออกมาตรงหน้า เว เมื่อถึงเวลา ต้องออกมาตรงหน้าเวที นั่งชมบ้านบารมี ไม่ตาตา
ส่วนด้านหน้าก็มีช้าง
นี ไปไหน เสื้อสวยดังเด่น จะร้องจะเร็วเป็นต้องถูกใจ ที่งานวันใด จะไกลหรือไกลก็ได้ มา ไม่มีวัน ยังพระเธอใจ โอ้ใจต้องการ จริง หัวใจจริง จะรีบไปหา ขอตามจริง ที่ใกล้ชิดและไม่เคยเจอ ได้เจอสักครา มัน
ทดสอบ
ขอบคุณหนึ่งแดงครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่มีวันลืม ยังพระเธอใจ เป็นจิ๋ว
ไม่ ในการที่จะทำที่ทำ แต่เป็นตัวไม่ได้ แต่เที่ยงคืนแล้วไม่รับ นะ แต่ช่วงนี้เรารอว่ามันจะมันจะร้องแน่นอนก็ได้ แต่ถ้าไม่เอาไม่มีให้ทีเดียว นะ
ส่งแดงครับกำลังใจขอบคุณครับ ขอบคุณห้าแดงครับ ที่ดำเข้าไปล้ำ สงสัย ให้ทหารลุงแมว
ไม่ใช่แค่หมูลูก ทานเย็นๆโอ้ยน้ำตาแตกสบายใจแค่นี้ หลวงพ่อ เจ้าแม่ ไม่ต้องกลัวรับรอง ไม่ต้องกลัวว่าจะ อาบน้ำมนต์